สวัสดีครับ กลับมาใหม่ รอบสอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาใหม่รอบสองครับ ยัง Live ต่อ แน่นอนนะครับ แปดคน กู้กู้ชีวิตมือถือกลับมาได้แล้วครับผม โอ้โห ต้องขอโทษด้วยนะครับ Es tut mir sehr leid เพิ่งหาเจอนี่เองว่าลืม my Handy Akku Ladegerät นะครับ ที่สายชาร์จมือถือเอาไว้ in der Tasche ซึ่งกูก็อยู่อยู่ตรงเนี้ย da ist es อยู่ใกล้ๆนะครับ <laughs> so ฉุกละหุกเล็กน้อย นิดเดียว nur eine Minute zu spät นะครับ สายไปแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ <laughs> งงเลย สองพันยี่สิบเอ็ด ยินดีต้อนรับทุกคนกับ Live แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Live จนแบบแบตหมดมันจริงๆ เอาไม่ได้ยินเสียงค่ะ เอาได้ยินเสียงไหมครับ ฮัลโหล ได้ยินเสียงไหมครับตอนนี้ ฮัลโหล คุณเบนซินบอกว่าไม่ได้ยินเสียง อ่ะ เรามา Live กันต่อ ถ้าได้ยิน อ่าได้ยินแล้วค่ะ อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้มันห่างไมค์ไปนิดนึง Es tut mir leid นะครับ <laughs> เรามาดูกันต่อ นึกว่าอาจารย์หายไปไหนแบตหมดครับ ซาริสา aus ปัตตานี กูจำได้แล้วคนนี้ ไก่ได้ยินค่ะ Ich warte immer noch auf dich. Vielen Dank, dass du immer noch auf mich ähm, wartest. Du warst verschwunden. ถูกต้อง เธอหายไปเลยนะครับ You are disappeared นะครับ คุณหายไป มาจากคำว่า verschwinden แปลว่าหายไป ช่องสามเป็น du warst verschwunden verschwinden verschwunden verschwunden นะครับ so wow ทุกคนก็ยังรออยู่ ขอบคุณมากเลย Vielen Dank ที่เรายังกลับมาทัน <laughs> so อ่ะมีอันมีอันไหนที่อยากจะสื่อสารเป็นภาษาดอยช์แล้วอยากให้กูช่วยบ้างนะครับ พิมพ์กันมาได้เลย ตอนนี้ ยัง Live ได้อีกอยู่ สักพักหนึ่งนะเนี่ย Du warst verschwunden อ่ะ มีใครอีกไหมครับ หิวน้ำจัง Ich habe Durst. Ich suche nach ähm, Wasser. ลืมวันนี้ลืมเอาน้ำมาด้วยโอ้วันนี้ลืมหลายอย่าง Ich habe Wasser vergessen. Ich habe Akkuladegerät vergessen. Aber ich habe euch nicht vergessen. แต่ครูไม่ลืมพวกเรานะครับ ลืมน้ำลืมเอาน้ำขึ้นมาลืมเอาสายชาร์จมือถือขึ้นมาแต่ว่าไม่ลืมไม่ลืมพวกเรานี่คำคมของวันนี้ไปเลย Für heute สำหรับวันนี้ อ่าไม่เห็นมีใครพิมพ์อะไรมาเลยหรือหรือว่าพอแล้วหรือว่ายังไงครับ so ทวนอะไรให้ดีระหว่างรอคำถามนะ Dankeschön, dass du uns nicht vergessen hast. โอเค แต่ถ้าใช้เว็บตัวเดียวก็เป็น dass du uns nicht vergisst นะ vergessen เป็น vergisst เหมือนกับ essen ผ่านเป็น isst นะครับ Sehr gut ไหมมันต้อง langsam denken und langsam tippen, schreiben oder sprechen นะครับประมาณนั้น Dankeschön, dass du uns nicht vergessen hast หรือว่า Dankeschön, dass du uns nicht vergisst. Lehrer ist zurückgekehrt โอ้กลับมาแล้วเอาแค่ zurück ก็พอครับ Der Lehrer ist schon wieder zurück ก็พอละไม่ต้อง zurückgekehrt นะโดนมันโดนสาย Nachdem er gegangen ist nachdem er weg verschwunden เอาใช้คำว่าหายไปแบบสักครู่อ่ะดีดีกว่าเหมาะสมกว่า เอ่อ nachdem er verschwunden ist ได้ครับเพิ่งจะเริ่มเรียนภาษาค่ะเพิ่งจะติดตามอาจารย์ด้วยขอบคุณมากครับเบนซินเบนนีนะครับขอให้ประสบความสำเร็จเข้าใจภาษา Deutsch อย่าง อย่างรวดเร็วนะครับอย่างเร็ววันจะได้มาพูด Deutsch กัน Danke, dass du uns nicht vergisst. Sehr gut. Das ist korrekt. Das ist richtig. Oh, was ist das? So อยากให้คุณแนะนำเกี่ยวกับการพูดและการเขียนครับว่า ทำยังไงถึงจะจำได้ดีอ่า ถ้าต้องทำบ่อยๆนะครับอันดับแรกนะอันดับแรกทำบ่อยๆเขียนบ่อยๆนะครับแล้วก็อะไรที่มันไม่ค่อยดิ้นอ่ะอย่างเช่นการผันแวบต้องพยายามทำให้เก่งเลยนะครับแล้วก็ ดูคลิปบ่อยๆ ซ้ำๆนะครับ ถ้าเราไม่มีโอกาสได้คุยกับคนดอยช์จริงๆในชีวิตประจำวันแบบ แบบหลายคนหรือว่าบ่อยๆ อย่างเช่นวันหนึ่งต้องเจอสัก สองสาม คนก็ยังดีอะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องมา ฝึกเองที่บ้านอย่างเงี้ยครับ เทคนิคก็คือจดจำไปวันละนิดวันละหน่อยครับ ทุกอย่างต้องมากับเวลานะ Es geht mit der Zeit นะครับ Es wird nur mit der Zeit ähm, besser gehen นะ ต้องใช้เวลาต้องมันเป็นการลงทุนอะลงทุนเวลากับมันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเป็น ผลิดอกออกใบมาเองนะครับ ว่าผลของการให้เวลากับมันเนี่ย มันจะค่อยๆได้ ค่อยๆฟื้นตัวเอง ภาษาเนี่ยเรารีบมากไม่ได้ รีบมากนี่มัน มันต้องได้เวลาในการทำความเข้าใจแล้วก็ตกตะกอนการใช้งาน การทดลองการใช้งาน แล้วตัวเราเองเราจะรู้อ๋อจุดเนี้ยเรายังไม่ได้ จุดนี้เราได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฟังเยอะๆครับทำเยอะๆทดลองแล้วก็ไม่อายนะครับ มันยากที่จะบอกให้ผู้ใหญ่ที่ส่วนใหญ่เป็น Erwachsene เป็นผู้ใหญ่เนาะที่มาเรียนแล้วบอกว่าอย่าอาย เออมันมันก็จะอายอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราให้รู้ว่าอายก็ทำไป นะครับ ไม่มีใครมาว่าอะไรเราอยู่แล้ว พูดผิดเดี๋ยวก็มีคนช่วยแก้ไขให้เท่านั้นเอง Guten Abend Herr Lehrer สวัสดีครับ ส้มค่ะ Agrepi นะครับนามสกุลแปลกจังเลย Agrepi so ถ้าคุณอยากจะแนะนำก็แนะนำให้ดูคลิปบ่อยๆ แล้วก็ ขยัน ถ้ามีว่างก็หัดเขียน เขียนเสร็จแล้ว พอเราเขียนถูกต้องแล้วต่อไปเราจะพูดได้ง่าย เพราะการเขียนเนี่ยเราจะมีเวลาในการคิดในการ denken มันมากกว่าการพูดนะครับ so มันจะทำมันจะทำให้การพูดเนี่ยง่ายขึ้นด้วยนะครับ สังเกตนะถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เคยซ้อมหรือไม่เคยเจอไม่ไม่เคยใช้ verb ตัวใดตัวหนึ่งมาก่อนอยู่ๆจะให้เราพูดขึ้นมาเลยมันยากมันทำไม่ได้นะครับ so การดูทีวีบ่อยๆก็ทำได้ครับผมอย่างเช่น ดูทีวีฟังข่าวฟังอะไรเยอะแยะมากมายที่เราสนใจนะครับ หรือว่าดูหนังก็ได้ดูหนังที่เราเคยดูมาแล้ว อย่างไททานิกเนี่ยครูเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรู้จักนะไปดูเวอร์ชันภาษา Deutsch เลย เราก็จะรู้อ๋อเดี๋ยวพระเอกกับนางเอกจะสื่อสารอะไรกันเนี่ยเราเริ่มเริ่มเริ่มรู้เรื่องของเนื้อหาหนังแล้วเนี่ยหนังอะไรก็ได้ที่เราชอบที่เราโปรดปรานนะครับ Lieblingsfilm นะครับหนังที่เราชอบไปดูเลยดูซ้ำๆโดยเฉพาะเรื่องที่เรารู้เรื่องราวมันอยู่แล้วเคยดูมาแล้วนะครับ schon schon mal gesehen นะครับที่เราเคยดูมาแล้ว เราเข้าใจเรื่องแล้วแล้วก็ไปดูเพื่อจะเก็บ เก็บอ่า akustisch นะเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรแบบนี้มันจะช่วยทำให้เราฟังได้ง่ายขึ้นนะครับ ทุกอย่างคือเป็นกระบวนการทำซ้ำครับไก่สุภาแล้วมันจะทำให้เราหนึ่งมีความมั่นใจนะครับสองเราจะ capture เราก็จับคำได้ พอเราจับคำได้ทั้งทักษะการ การเขียนการฟังการอ่านการอะไรอ่ะฟังพูดอ่านเขียนทั้งสี่ทักษะมันจะมาเองค่อยๆมา แล้วมันจะเสริมกันเสริมกันนะครับพอเขียนได้เก่งก็จะพูดได้เก่ง พอฟังได้เก่งก็จะพูดได้เก่ง พอพูดได้เก่งก็จะอะไรดี ก็จะฟังคนอื่น พอตัวเราพูดเก่งๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโครงสร้างประโยคอ๋อเดี๋ยวจะมี verb นะ เดี๋ยวจะมี adjective มาขยายคำนามลักษณะเดี๋ยวจะมี T K Molo เป็นการเรียงคำแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอเราทำเป๊ะๆไปตามวิธีแบบที่คนเยอรมันก็พูดกันอ่ะ มันก็จะทำให้เราฟังได้ดีนะครับ ทักษะ Hörfertigkeit ทักษะในการฟังก็จะมันก็จะกระเตื้องขึ้นมากระเตื้องขึ้นมา ทั้งสี่ทักษะมันจะเชื่อมโยงกันหมดนะครับ so ที่สำคัญคือรีบมากไม่ได้ ภาษาเนี่ยเป็นอะไรที่รีบมากไม่ได้ คิดคิดเหมือนกับว่าเด็กอ่ะ เด็กอ่ะตอนหนึ่งขวบยังพูดอะไรไม่ได้เลย ต้องใช้เวลาตั้งพอสองขวบก็เริ่มพูดพูดได้แบบนิดนึง ตั้งหนึ่งปีเนี่ยขนาดเด็กนะหนึ่งปีแบบผ้าขาวบางเลยนะครับ ยังไม่มี ในการ memory อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยต้องใช้เวลาตั้งหนึ่งปี แล้วจากสองขวบไปถึงสามขวบก็เริ่มพูดได้มากขึ้น พอเข้าโรงเรียนก็สี่ขวบ เด็กกว่าจะพูดได้คล่องส่วนใหญ่นะภาษาแรกก็น่าจะสักห้าขวบนะกูว่า แล้วก็มีพื้นฐานคำศัพท์ที่กว้างที่เยอะ เด็กก็จะสื่อสารได้เยอะ เด็กขนาดเด็กเองยังจะใช้เวลาตั้งหลายปี เพราะฉะนั้นถ้าถามครูนะถ้าอยากได้ภาษา Deutsch แบบเก่งๆเลย แต่เราเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะ บางคนเรียนช้า บางคนเรียนเร็วนี้ ห้ามเปรียบเทียบกันนะ ห้ามเปรียบเทียบกันว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนไปได้เร็วเราไปได้ช้าอะไรเงี้ย ภาษาเนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ ของใครของมันนะครับ กำลังพูดเรื่องของการเปรียบเทียบอย่าไปเปรียบเทียบกับใครนะเปรียบเทียบกับตัวเอง วันนี้กับเมื่อวานเราเป็นไงบ้าง สัปดาห์นี้กับสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง และสัปดาห์ next Woche สัปดาห์หน้าเราเราอยากให้เราพัฒนาทักษะไหน แล้วก็ให้เวลากับมัน ลงทุนลงแรงกับ กับทักษะนั้นนะครับ so แบบนี้เป็นต้น ถ้าถามครูเนาะครูว่าขั้นต่ำสัก สามปีถึงจะ เข้าใจตกตะกอน ด้วยความเข้าใจของตัวเองได้ใช้งานได้นะครับ สิ่งที่จะทำให้ตกตะกอนได้เลยคือความกล้าการใช้บ่อยๆนะครับ กล้านี่หมายถึงไม่ใช่ว่าแบบ พูดไปเรื่อยอะไรงั้นไม่ใช่นะครับ กล้าพูดกล้ากล้าคิดนะทุกครั้งที่เรากล้าเนี่ยคือคิดก่อนแล้วก็พูดนะ ให้ประโยคมันมีโครงสร้างนะครับ แล้วก็หัดเลียนแบบ ใครที่เลียนแบบได้เก่งๆอ่ะจะเรียนได้เร็ว เลียนแบบในที่นี้คือเลียนแบบ คนเยอรมันที่พูดถูกต้องอ่าเลียนแบบตามเว็บไซต์ที่เขาเขียนมาแล้ว การเอา text การเอาหนังสือพิมพ์หรืออะไรมาอ่านเนี่ยมันก็คือเป็นการเลียนแบบที่ดี เพราะว่าหนังสือพิมพ์ภาษาข่าว หรือว่าทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเป็นภาษาที่ถูกต้อง เราก็เลียนแบบเราฟังไปเราอ่านไปเนี่ยเอาเอาเอามานั่งอ่านเฉยๆเลยก็ได้ฝึก die Aussprache การออกเสียงนะครับนั่งอ่านไปเลยปุ๊บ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 อันนี้ก็เป็นการฝึกฝึกอะไรถึงแม้เราจะอยู่คนเดียวนะ รู้ไหมว่าไม่มีคนฟังกับเรา แต่สิ่งที่เราฝึกคือฐานในการผลิตเสียงที่คุณเล่าให้ฟัง กล้ามเนื้ออะไรก็ตามที่เรายังไม่ ยังไม่เคยใช้มาก่อนในชีวิตเนี่ย มันก็จะถูกใช้ ฐานลิ้นฐาน ในในแก้มในปากเราเนี่ยมีกล้ามเนื้อหลายมัดมาก บางมัดเนี่ยอย่างเช่นสระอืออูอุมเล้าหรืออือเนี่ยเราไม่เคยใช้ มันฐานในการผลิตเสียงให้ออกมาเหมือนคนเยอรมันเนี่ยหรือใกล้เคียงเหมือนคนเยอรมันมันยังทำไม่ได้หรอก ไม่ใช่มานั่งฟังวันนี้แล้วพูดได้เลยเป็นไปไม่ได้นะครับ มันต้องค่อยทำการที่เราเอานั่งหนังสือพิมพ์มานั่งอ่านเอาฝึก Aussprache หรือหรือฟังคลิปแล้วก็ออกเสียงตามเนี่ยมันจะช่วยได้ช่วยในเรื่องของการปรับกล้ามเนื้อความคุ้นชินร่างกายมันฉลาดนะมันจะพอเราทำบ่อยๆเนี่ยมันจะรู้แล้ว เสียงเออเสียงอะไรเงี้ยมันจะทำได้อย่างครูตอนเมื่อเรียนภาษาเยอรมันครั้งแรกครูก็พูดเสียงอือไม่ได้ พูดคำว่า ich ยังพูดไม่ได้เลย ich เนี่ยต้องใช้เวลาตั้งสองสัปดาห์ ขั้นต่ำตอนนั้นครูพูดไม่ได้ยังไงก็พูดไม่ได้ทั้งนั้นที่คนที่สอนก็เป็นคนดอยช์ครูเรียนภาษาเยอรมันครั้งแรกในชีวิต แบบจริงจังเลยก็คือที่ประเทศเยอรมันครูคนแรกก็ชื่อซาบีนเนี่ยก็เป็นคนดอยช์บอกให้ครูพูดคำว่า ich ครูยังพูดไม่ได้เลยสองสองสัปดาห์แรกเพราะเรายังไม่ชินฐานการผลิตเสียงเราไม่ได้แต่หูหูเราฟังได้ว่าว่าครูพูดแบบเนี้ยแต่ตัวเราเองเราจะผลิตออกมาให้เหมือนกับที่เราได้ยินมันทำไม่ได้ แต่พออยู่ๆไปมันได้เองอย่างเงี้ยพอเราได้ครั้งที่หนึ่งแล้วครูบอกว่าใช่เราก็จดจำว่ามันเป็นแบบนี้เนาะแต่ตอนนั้นก็สื่อสารกันลำบากนิดนึงอ่ะแต่อันนี้ถ้าเราฟังครูไทยอย่างเช่นครูบอกว่าทำปากอย่างนี้ทำปากยืดอือแล้วก็ค่อยพูดช้าๆเสียงอือโอมเราจะออกเสียงอุ้มเรามันจะออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะง่ายกว่าเพราะคนไทยกันเองก็สอนกันง่ายกว่ากันง่ายกว่าทีนี้ ประมาณนั้นก็ต้องใช้เวลาครับ So bald sehen wir uns wieder. Ja genau. ชนีอินดีนะครับกำลังเรียน B zwei ค่ะขอคำแนะนำในการเตรียมตัวเรียนบ้างนะคะต้องเน้นอะไรบ้าง B zwei เน้นพูดครับ เน้นสื่อสารเน้นพูดโครงสร้างที่มันซับซ้อนมากขึ้น Nebensatz ต้องเอาให้เอาให้ได้ verb ที่มาพร้อมกับ preposition เป็นแพ็กเกจต้องจำให้แม่นนะครับว่า verb ตัวนี้บวกกับคำเชื่อมอะไร in หรือ auf หรือ an หรือ über พวกนี้เป็นแพ็กเกจแล้วมันหลังจากนั้นแล้วตามด้วย accusative คำนามที่เป็น accusative หรือคำนามที่เป็น dative อันนี้ต้องให้แม่นนะครับถ้าไม่แม่นไม่ต้องตกใจ ใช้ครั้งแรกผิดไม่เป็นไรก็ไม่ต้องจำในสิ่งที่ผิดไปดูหนังสือหรือว่าเอาอันที่ครู เขา corrigiert ให้แล้วก็จำสิ่งนั้นนะครับง่ายมากมากเลยบางทีครูยังคิดเลยการอ่าน text มันจะช่วยตรงไหนแล้วถ้าเราอ่าน text เราเจอ verb ปุ๊บเจอคำเชื่อมปุ๊บเจอคำนามปุ๊บเราเดาก่อนดูก่อนเลยว่าคำนามเนี้ยมันปิ๊งขึ้นมาได้เลยไหมว่าคำนามนี้เป็น accusative หรือ dative แล้วเราก็มาแคะเองก็ได้เป็นแพ็กเกจของเราแล้วก็ไปเปรียบเทียบกันจริงๆถ้าเราทำได้เองเนาะแล้วไปเปรียบเทียบกับในอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปถามครูแล้วผู้สอนเลยก็ได้ว่า verb ที่เป็นแพ็กเกจมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครูเนี่ยหนูอ่าน text ดิฉันอ่าน text มาเจอแล้วว่าอ๋อ verb โครงสร้างในประโยคนี้ verb ตัวนี้มาปุ๊บคำเชื่อมตัวนี้คือคำเชื่อมใช่ไหมมันคือ preposition ใช่ไหม แล้วมันมาบวก accusative ใช่ไหมลักษณะนี้ก็ถามกลับไปเลยถามว่า is das นะ is das richtig อย่างเงี้ย is das richtig นะ so ich verstanden habe มันใช่ใช่ไหมที่ฉันเข้าใจแบบนี้ถ้าครูก็บอกว่าใช่นั่นก็คือจะทำให้เรา รู้สึกแบบโหไม่น่าเชื่อแล้วเราจะจำได้ทันที อะไรก็ตามที่เราค้นพบด้วยตัวเองเราจะจำได้ทันทีบางทีไม่ต้องใช้ถึงแปดครั้งแต่ถ้าเรา เรียนอะ เรียนมาเรารู้มาครูเป็นคนบอกถูกไหมมันจะยังไม่จำลง ลงใน เขาเรียกอะไร ใน unsere Gewohnheit แบบความเคยชินของเราอ่ะมันต้องใช้บ่อยๆนะค่าเฉลี่ยก็คือประมาณแปดครั้งของทุกๆอย่างของคำใหม่ๆของประโยคใหม่ๆของคำที่เราพูดผิดประจำอย่างเงี้ย ผิดครั้งที่แปดปุ๊บ มีคนมาสอนให้แก้ไขให้ครั้งที่เก้าเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้นแล้วเป็นทางทฤษฎีนะ บางคนก็อาจจะแค่ สามสี่ ครั้งก็จำได้แล้วก็ได้นะครับอันนี้คือแต่ละคนก็ uh, das hängt von der Person ab นะครับขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยนะครับมันไม่เหมือนกันว่าค่าเฉลี่ยของแต่ละคนมันจะแปดครั้งจะหกครั้งหรือจะเจ็ดครั้งหรือสิบครั้งเงี้ย ไม่เหมือนกันแม้แต่คนคนเดียวกันแว็บบางตัวเจอสามทีก็จำได้แล้วบางทีเจอสิบครั้งก็ยังพูดผิดอยู่นั่นแหละอย่างนี้เป็นต้นนะครับครูเองก็มีเหมือนกันครูจะเรียกคำเหล่านี้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราในการเรียนภาษาดอยช์ ซึ่งเราครูก็มีเยอะเหมือนกันบางทีก็จำผิดจำไม่ได้จำไม่ได้ว่าเป็น der die หรือ das เนี่ย จะจะจะดูอินเทอร์เน็ตกี่ครั้งกี่ครั้งก็อ๋อโอเคแล้วก็บอกตัวเองว่าอ๋อจะพยายามจำว่าเป็น der นะเป็น das นะอะไรเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริง spontan สถานการณ์ เบื้องหน้ามันมาแบบไม่ได้ตระเตรียมนึกไม่ออกไม่ใช่นึกไม่ออกมันไม่ปิ๊งขึ้นมา มันจำไม่ได้สักทีว่าเป็น der die หรือ das ก็ต้องกลับมาดูใหม่อีกทีเนี่ยมันเนี่ยลักษณะเนี้ยมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา เราไม่ get มันสักทีประมาณนี้เป็นต้นก็ปล่อยผ่าน ทำอะไรไม่ได้นะครับ so อ่ามีหลายคนมาลาครูบอกว่าต้องไปทำงานแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่ โอเค วันนี้ต้องขอโทษจริงๆเนาะอยู่ๆก็หลุดไปครั้งหน้าครูจะไม่ลืมที่ชาร์จแบตแล้ว เราสามารถสอบ อาร์ ส โดยไม่ต้องสอบ อาร์ ไอ ได้ไหมคะอาจารย์ได้ครับอันนี้ฟันธงได้ครับเขาไม่บังคับว่าจะต้องสอบ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ้ย เอ สาม เอ สี่ ไม่มี เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง แล้วค่อยไปสอบ ซี หนึ่ง ซี สอง อันนี้เขาไม่บังคับถ้าเราสามารถไปบอกเขาได้ว่าเราอย่างเช่นอยู่เยอรมันมาสามปีแล้วอย่างเงี้ยขอสอบ อาร์ ส เลยได้ไหมเขาก็ให้สอบได้ อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเขาไม่ได้บังคับว่าควรจะสอบ อาร์ ส ได้ต้องมีใบ อาร์ ไอ อันนี้ไม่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 ได้บังคับนะแต่เราต้องไป บางทีถ้าเขาไม่เชื่อเขาอาจจะได้ทำ Einstufungstest ก็คือเป็น ทดสอบวัดระดับถ้าเราทำได้ระดับนั้นจริงๆเขาก็เชื่ออ๋อโอเคเรามีความสามารถระดับเนี้ยก็ลงสอบระดับนี้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราแค่ไปพูดไปบอกว่าเราเราเรียนมานานแค่ไหนแล้วเขาอาจจะถามว่า Wo haben Sie Deutsch gelernt คุณเรียนภาษาเยอรมันที่ไหน Wie lange haben Sie schon Deutsch gelernt Wann haben Sie angefangen Deutsch zu lernen คุณเรียนมากี่เดือนแล้วคุณเริ่มต้นเรียนภาษาดอยช์เมื่อไหร่เงี้ยแล้วก็สื่อสารเขา ระหว่างที่เราตอบเป็นภาษาดอยช์ออกไปเขาก็จะรู้ว่าอ๋อ ภาษาเราน่าจะประมาณนี้ประมาณนี้โอเคให้ลงสอบได้ อาร์ ส ไม่ต้องลง อาร์ ไอ ก็ได้อย่างนี้เป็นต้นอย่าง อาร์ ไอ ถ้าเกิดเขาอย่างจะไปลง อาร์ ส ถ้าเกิดเราจะยืนยันว่าเราไม่สอบ อาร์ ส อาร์ ไอ จะลง อาร์ ส เขาอาจจะถามคำถามเบสิก Wie heißen Sie คุณชื่ออะไร Woher kommen Sie คุณมาจากไหน Was machen Sie gern in der Freizeit ในเวลาว่างคุณชอบทำอะไร หรืออะไรพวกนี้ถ้าเราตอบได้หมดทุกอย่างเขาก็เชื่อ แน่นอนในเมื่อเราความสามารถเราเลย อาร์ ไอ มาแล้วเราก็ลง อาร์ สอง เขาก็ acceptiert ยอมรับ แล้วก็ปล่อยผ่านให้เรามาลง อาร์ สอง ได้นะครับ แน่นอนว่าเขาไม่ได้บังคับ ว่าต้องสอบปุ๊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 บไปอย่างนี้ครับ ลองดูก็ได้ครับ แล้วก็ประสบการณ์ตรงลูกศิษย์ครูก็มีแล้วเหมือนกันที่แบบ อย่างเช่นเขาบอกว่าเขากลับมาไปอยู่เยอรมันมา แต่ว่าไม่เคยมีโอกาสได้สอบ แล้วพอได้งานอะไรสักอย่างเนี้ยก็เลยจำเป็นต้องไปสอบ เขาก็ไปสอบ บี ไอ บางทีก็ไปสอบ อาร์ สอง เลยก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องสอบ อาร์ ไอ ครับผมนัชดาวาสนะครับ V R R S นะครับสระ R สองตัวต้องออกเสียงยาววาสนะครับเขาบอกว่าสวัสดีครับครูภาษาเยอรมันคิดมากไปทำไมเสียสุขภาพเขียนไงครับครู <laughs> อ่ะภาษาเยอรมันคิดมากไปทำไม Warum denkt man zu viel นะครับ Das gefährdet die Gesundheit gefährdet ก็คือทำลายนะสุขภาพก็คือ Gesundheit เอาแบบตรงๆเลยนะที่เราอยากจะสื่อสาร Warum denkst Warum denkst du นะทำไมเธอถึงคิด zu viel นะคิดมากเกินไปโอเคอันนี้แปลแบบตรงๆนะ เสียสุขภาพนะ Das ist nicht gut für deine Gesundheit ก็ได้ มันไม่ดีสำหรับสุขภาพของเธอนะอ่าอันนี้ก็จะอ้อมๆนิดนึงโอเค Einstufungstest ถูกต้องครับเป็นการทดสอบวัดระดับครับ ต้องทำอาหารเย็นให้เด็กๆแล้วค่ะตอนนี้ใกล้จะหกโมงเย็นแล้วค่ะไว้รอดูย้อนหลังได้เลยครับแต่เดี๋ยวครูคิดว่าน่าอีกสักแป๊บเดียวครูก็จะพอแค่นี้แล้วแหละวันนี้นะครับ so เนาะเดี๋ยวครั้งต่อไปก็วันอังคารเช่นเดิมครับ Am Dienstag น่าจะเป็น am zwölften Januar นะครับวันที่สิบสองมกราคมนะครับครูจะพยายามมา Live อีกเช่นเคยจะพยายาม อ่า keep coming นะครับ ให้เราจำได้ว่าเป็นวันอังคารนะครับ จะพยายามทำให้ตัวเองมี discipline ด้วยก็คือมีวินัยว่าเอ้าวันอังคารเนาะเราจะต้องมา Live อย่างนี้เป็นต้นนะครับ so เอาหัวข้อสบายๆค่อยๆพูดจากันไปคุยๆกันไปนะครับเก็บเกี่ยวไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ Deutsch lernen ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ Deutsch lernen ist nicht so schwer wie man denkt นะครับไม่ยากอย่างที่คิดอาจารย์นอนดึกมากๆตอนนี้กี่โมงแล้วอ่า Das ist ein Viertel vor Mitternacht อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืนใช่แล้วเดี๋ยวครูก็ต้องลาไปนอนแล้วนะมีคนมาเตือนแล้ว ตั้งก็เชิญน่ารักอ่ะวันฉลอง Sonderbauer Warum denkst du so viel ทำไมเธอถึงคิดเยอะจัง so viel คือคิดเยอะนะแต่ถ้า zu viel แปลว่าคิดมากเกินไป Gesundheit verlieren สูญเสียสุขภาพ ไม่ใช่คำว่า verlieren แปลว่าทำของหายอย่างนี้เป็นต้น gefährdet gefährden นะครับ G E F R Umlaut H R แล้วก็ A N อ่ะ gefährden H R D E N gefährden น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ Gefährdet มี R ไหมมี R นะแปลว่าทำลายสุขภาพ โอเค Gefährdet die Gesundheit โอเค G E F R Umlaut H R D E N gefährden ja richtig Patty Pachos นะ gefährdet ว่าทำลายนะ gefährdet die Gesundheit ที่นี่ใกล้หกโมงเย็นแล้วค่ะ โอเค Schönen Abend für euch alle in der in Europa, in der Schweiz, in Deutschland, in Österreich นะครับ Schönen Abend noch und schönen restlichen Abend. Für heute werde ich dann nicht mehr so lange äh, Live-Übertragung machen. คงจะไม่ทำนานกว่านี้แล้วนะครับ Live-Übertragung für heute เพราะฉะนั้นของสุดท้าย ich wünsche euch noch einmal schönes Neujahr แล้วก็ ihr bekommt alles was ihr gewünscht habt นะครับ อะไรที่หวังเอาไว้ปรารถนาขอให้ได้ดั่งใจหวังทุกๆคนเลย แล้วก็ขอให้ viel Erfolg นะ viel viel Erfolg. Ich wünsche euch allen viel Erfolg beim Deutschlernen. Okay? Und viel Glück für die Prüfungen สำหรับคนที่กำลังจะสอบนะครับ ขอให้สอบผ่านทุกคนเลย สอบผ่านก็ขอให้ได้คะแนนดีๆนะครับ ถ้าใครอยากได้คะแนนดีๆนะครับ Es schadet deine Gesundheit ได้เช่นเดียวกันครับ schadet นะครับ Gut โอเค อ่ะ ในเมื่อพิมพ์มาเดี๋ยวครูอยู่ต่ออีกนิดนึง พรุ่งนี้เรียนไหมครับอย่าพี่น้ำพรุ่งนี้เรียนครับ So Ich wünsche dir auch Dankeschön ขอบคุณครับ วันฉลอง Dankeschön อ่ามาล่ำลากัน Danke ค่ะ Vielen Dank อบอุ่นดีจังชอบบรรยากาศแบบนี้ Ich fühle mich sehr wohl นะ sehr gut sehr schön mit euch. Ich wünsche dir viel Glück, Dankeschön, Gesundheit, สุขภาพดี und viel Erfolg im Jahr zweitausendeinundzwanzig. Vielen Dank ในนี้น้อมรับเอาไว้เลย ว้าว เพียงขอให้เป็นจริงนะครับ Dankeschön. Ich möchte besser Deutsch sprechen. อ่าขอให้พูดภาษาเยอรมันเก่งๆนะครับ Ich lerne Deutsch by myself. อ่า by myself. Ich lerne Deutsch แน่เรามีผู้ช่วยอยู่ใกล้ๆนะครับ myself self ใช้คำเดียวเลยมั้งคุณเยอรมันใช้คำเดียวเลย um, selbst S A L B S T นะ ich lerne Deutsch ich lerne Deutsch selbst อย่างนี้เป็นต้น Gute Nacht Herr Lehrer ครับผม Vielen Dank อย่างที่บอกเวลาครูจะมา Live ครูจะอาบน้ำก่อนทานข้าวก่อนแปรงฟันก่อนทุกอย่างวันนี้ไม่เครียดสบายๆตามทันค่ะถูกต้องเสร็จปุ๊บจาก Live ครูก็แป๊บเดียวก็เข้านอนได้เลยทำเสร็จทุกอย่างแล้ว Ich habe alles schon gemacht, habe alles schon vorbereitet für das ins Bett gehen นะครับสำหรับการเข้านอนเลยอย่างนี้เป็นต้นโอเค so ครั้งที่สิบแล้วเนาะทำต่อเนื่องกันมาครั้งหน้าเป็นครั้งที่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่สองของปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือ zweitausendeinundzwanzig พูดกันให้ชินเลยนะครับ zweitausendeinundzwanzig zweitausendeinundzwanzig Ich habe Deutsch selbst gelernt oder ich lerne selbst Deutsch ได้ครับผม sehr gut richtig Patty vielen Dank น้อยขอบคุณค่ะอ่ะครูลาจริงๆแล้วตอนนี้ fünfundvierzig Personen อยู่ Live กับเราสี่สิบห้าคนว้าว sehr viel เยอะนะครับ Also wo ist น้องไทม์คะ heute น้องไทม์น้องไทม์มีคนอยากเห็นดูหนังอยู่ข้างล่างครับดูหนังเรื่องอะไรวันนี้เกาะอะไรทุกอย่างที่มีคิงคองอ่ะครูก็ดูอยู่ <laughs> เขาอยู่ตอนนี้น่าจะดูจบแล้วมั้ง Gute Nacht, eine schöne Träumen. Ja, danke schön, vielen Dank. อ่ะลากันไปก่อนนะครับ Tschüss, auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Schönen Abend noch. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen, tschüss. เจ็ดวันเนาะ sieben Tage รอได้ไหม Allerdings หน่อยครับ Allerdings อ่าจริงๆแล้ว Allerdings อย่างเช่นอะไรดีต้องมีบริบทอะแปลได้หลายบริบทแต่มันจะมีความหมายเชิงขัดแย้งกับอะไรที่อยู่ด้านหน้านิดหน่อยอย่างเช่นอะไรดี Allerdings Allerdings เขียนด้วยตัวเล็กเสมอนะ Allerdings เป็น adverb อะไรดีนึกไม่ออก Allerdings ใครนึกออกช่วยบอกเพื่อนหน่อย Allerdings อย่างเช่นจริงๆแล้วอ่าตอนแรกอาจจะทำอย่างนี้แต่อ่ะเปลี่ยนใจมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ Allerdings ก็ได้ Allerdings so gute Nacht อ่าเดี๋ยวครูหาประโยคตัวอย่างให้คุณนึกไม่ออกตอนนี้สมองตื้อ Allerdings เป็น adverb พอดีมีคนถามมานะครับ อย่างเช่นเอาคำว่าง่ายๆอ่ะ อะไรดี อ่ะอย่างเช่นบอกว่าไปเที่ยวครั้งนี้สนุกมากโอเค อ่า Die Reise ist sehr schön, Komma, allerdings auch ermüdend, auch sehr müde เอาพูดง่ายๆอย่างเงี้ยไปเที่ยวครั้งนี้สนุกมากแต่ก็เหนื่อยเช่นเดียวกันอย่างเงี้ย บางทีก็แต่ก็เอออ่ะพอแปลได้ไหม Allerdings ภาษาไทยก็อาจจะแปลว่าแต่ก็ but also อย่างเงี้ยก็ได้ หรือว่า uh, das ist allerdings eine interessante Frage นะถ้าพูดว่า das ist eine interessante Frage นี่คือคำถามที่น่าสนใจ das ist allerdings eine interessante Frage โอ้โหคำถามนี้เป็นคำที่น่าสนใจจริงๆเลยนะอ่ะก็จะมาเน้นย้ำได้ allerdings นะเป็นต้นก็คือ เป็นสิ่งที่ผู้พูดให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นมาก็จะพูดคำว่า allerdings ใส่เข้าไปใน ในในประโยคของผู้พูดเองนะครับจะเป็น allerdings นะครับ so เป็นต้น โอ้มีตัวอย่างประโยคเยอะแยะมากมายเลยว่ามันสามารถใช้กับอะไรได้นะครับ ถ้าพิมพ์เป็นมาประโยคเลยหรือไปเจออะไรมาแล้วก็แปลไม่ถูกก็พิมพ์มาได้นะครูก็ยินดีแปลให้ Ich muss allerdings zugeben, dass dies gewollt ist อ่ะยังไงฉันก็ต้องยอมล่ะ zugeben คือเป็นการยอมโอเค dass dies gewollt ist ถ้ามันเป็นความต้องการของเธออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะ ยอมได้ประมาณนี้เป็นต้นโอเค so ครูลาไปนอนแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันวันอังคารหน้า Bis zum nächsten Mal am Dienstag am elf am nicht elf am zwölften Januar zweitausendeinundzwanzig. So, gute Nacht, schönen Abend für euch allen. Tschüss, สวัสดีครับ.